วิธีชมคนอื่นภาษาพม่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรียนภาษาพม่ากับเจ้าของภาษา Learn Burmese with Win Win Su นะคะ วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อ Golden Challenge นะคะ Golden Challenge แปลว่าอะไร นับจากวันนี้ใน 100 วัน วินจะมาแชร์ภาษาพม่าให้ 1,000 คำนะคะ 1,000 คำนี้ไม่ใช่แค่รู้ไม่รู้เท่านั้นนะคะ หมายถึงว่า 1,000 ประโยคนะคะ ถ้าคุณอยากเก่งภาษาพม่าใน 100 วันนะคะ เริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ใน 100 วันนี้ คุณตัดสินใจเลยว่าคุณจะท้าทายตัวเองด้วยการเรียนภาษาพม่าพร้อมกับวินวินนะคะ เพราะว่าที่จริงวินอยากจะแชร์ภาษาพม่าให้เยอะๆทำคอนเทนต์เยอะๆแชร์ให้เยอะๆนะคะ แต่ว่าชอบผัดวันประกันพรุ่งนะคะไม่ได้ชอบผัดวันประกันพรุ่งนะคะ มักจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยปีนี้นะคะ ปี 2022 นี้นะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อยากจะมาแชร์ให้ได้ในทุกๆวันก็เลยท้าทายตัวเองด้วย 1,000 ประโยคนะคะ ใน 100 วันนี้วินจะแชร์ 1,000 ประโยค ฉะนั้นใครที่อยากจะเก่งภาษาพม่าปีนี้เป็นปีของคุณ ปี 2022 นี้เป็นปีของคุณแน่นอนนะคะ เรามาท้าทายตัวเองด้วยการด้วย 100 วัน 1,000 ประโยคนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวินได้แชร์วินได้เตรียมอะไรไว้บ้างนะคะสำหรับวันแรกนะคะ โอเค ตามนี้เลยนะคะคำว่าสวยนะคะလှတယ်လှတယ်လှတယ်แล้วอันนี้ทำไมสวยหล่อนะคะ แล้วอันนี้หล่อมันต่างกันยังไงนะคะ จะอธิบายค่ะคำว่าလှတယ်คำว่าလှတယ်นี้นะคะ เราจะใช้กับผู้หญิงและสิ่งของอย่างเช่นรถสวยบ้านสวยอะไรอย่างนี้นะคะ หรือผู้ชายที่ชอบความสวยความงามมันก็ใช้ได้นะคะ แล้วคำว่าချောတယ်เนี่ยเราสามารถใช้ได้กับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ หมายถึงว่าเราใช้กับมนุษย์เท่านั้นนะคะ เราใช้กับคนเท่านั้นนะคะ ถ้าခန့်တယ်นี่คือหมายถึงผู้ชายโหหล่อมากแมนมากอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็တော်တယ်ก็คือเก่งนะคะတော်တယ်แล้วคำว่าเหมาะนะคะ လိုက်တယ်มันหมายถึงว่าเธอเหมาะกับแว่นมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เธอใส่ชุดนี้เหมาะมากเลยแบบเนี้ย หรือว่างานเนี้ยเหมาะกับเธอมากเลย รถเนี้ยเหมาะกับเธอมากเลยอะไรอย่างนี้เราจะใช้ว่า လိုက်တယ်นะคะ လိုက်นี่มีความหมายหลายอย่างนะ เราไว้เรียนอย่างอื่นเนาะณตอนนี้เราเรียนกับคำว่าเหมาะนะคะคำว่าดูดีเราจะเรียกว่าကြည့်ကောင်းတယ်ကြည့်ကောင်းတယ်แล้วคำว่ามากนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าสวยธรรมดาสวยมาก เราจะใช้ว่าအရမ်းหรือว่าတအားนะคะคำว่ามากเนี่ยเรามีมากกว่านี้นะ เราไม่ใช่แค่มีเพียงแค่2คำเท่านี้นะ เรามีมากกว่าแต่เราไว้เรียนในเรื่องอื่นดีกว่าเนาะโอเค อันนี้ไม่ใช่ challenge ยังไม่ใช่ challenge นะคะนี่คือเพียงคำศัพท์เล็กน้อยนะคะ ที่เอามาแชร์เพิ่มเติมนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าเราอยากจะอ่านคำภาษาพม่าชัดๆแบบนี้นะคะ มาเรียนกับวินวินได้ค่ะ สอนตั้งแต่ basic เลยค่ะ สอนละเอียดสอนดีมากนะคะ การที่เราเขียนภาษาไทยไว้แบบนี้อาจจะไม่ได้ชัดหรือว่าอาจจะไม่ได้ถูกต้องสักทั้งหมดนะคะ อาจารย์แต่ละท่านก็จะทำมาไม่เหมือนกันเนาะ ฉะนั้น คือวินได้ทำขึ้นมานะคะ ก็คือพยายามฟังเสียงแล้วกันนะคะ ไม่ต้องดูคำที่จดทับศัพท์มาก็ได้นะคะ ฟังเสียงแล้วก็ถ้าใครที่เรียนภาษาพม่าอยู่แล้วบ้างเราก็อ่านคำภาษาพม่าแบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ คำหมายเลขหนึ่งวินได้เตรียมอะไรไว้บ้างนะ challenge หมายเลขหนึ่งค่ะ เธอสวยมาก เธอคนนี้ไม่ได้หมายถึงบุคคลที่สามที่แปลว่าเขาหรือเธอนะคะ หมายถึงว่าเธอที่เป็น you ที่เป็นบุคคลที่สองนะคะ နင်အရမ်းလှတယ် နင်အရမ်းလှတယ် ที่สองค่ะ challenge ที่สองนะคะ คุณเก่งมากสำหรับผู้ชายพูดนะคะ เพราะว่าคำว่าคุณเนี่ย ผู้หญิงเราใช้อีกคำหนึ่ง ผู้ชายเราใช้อีกคำหนึ่ง ถ้าไม่รู้ ถ้ายังไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เรียน เข้าไปดูในเพจวินวินได้นะคะ เมื่อเช้าได้แชร์ไว้ค่ะ หรือถ้าว่าคุณกำลังดูใน Youtube นะคะ ก็ กดในลิงก์คลิกในลิงก์ข้างล่างนี้ได้นะคะ ในเพจก็จะมีลิงก์แชร์ไว้ให้ข้างบนนะคะ ก็ดูไปดูได้นะคะว่าเราจะเรียกฉันเรียกคุณเรียกอะไรเลยสรรพนามได้แชร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ခင်ဗျားအရမ်းတော်တယ် ခင်ဗျားအရမ်းတော်တယ် คุณเก่งมาก วันนี้คุณหล่อมาก อันนี้หมายถึงว่าผู้ชายชมผู้ชายนะคะ ဒီနေ့ခင်ဗျားအရမ်းခန့်တယ် ဒီနေ့ခင်ဗျားအရမ်းခန့်တယ် นะคำถัดไปคือ อันนี้เหมาะกับเธอมาก สวยมากเลย อะไรอย่างนี้นะคะ หมายถึงว่าเสื้อผ้าชุดนี้หรือว่างานนี้รถนี้อะไรก็ตามที่เราอยากจะชมกับเขานะคะ ဒါနင်နဲ့အရမ်းလှတယ် ဒါနင်နဲ့အရမ်းလှတယ် อ๋อအရမ်းလိုက်တယ် ဒါနင်နဲ့အရမ်းလိုက်တယ် အရမ်းလှတယ် สวยมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ วันนี้ดิฉันสวยไหมนะคะ มันหมายถึงว่าเราชมบุคคลที่สองเสร็จเราก็ถามคนอื่นว่าเราสวยไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ ဒီနေ့ကျမလှလား ဒီနေ့ကျမလှလား คือเขียนแบบจุนมาแบบนี้นะคะ แต่เราจะพูดว่าจะมานะคะ ဒီနေ့ကျမလှလား เราใช้แบบนี้ได้นะคะ แล้วถ้าเราอยากชมบุคคลที่สามล่ะ ถ้าสมมติเรานินทาเราสองคนคุยกันแล้วแอบนินทาเขาหรือว่าแอบชมเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ได้ค่ะ ဒီနေ့သူကြည့်ကောင်းတယ်နော် วันนี้เขาดูดีนะ သူตรงนี้หมายถึงว่าเขาหรือเธอนะคะ บุคคลที่สามภาษาพม่าเราใช้คำเดียวกันเลยค่ะ ဒီနေ့သူကြည့်ကောင်းတယ်နော် ที่จริงนะคะคำว่าเขาหรือเธอเนี่ย มันจะมีသူหรือသူမก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดเราไม่พูดว่าသူမเราจะพูดแค่သူอย่างเดียว ฉะนั้นครูจะสอนแค่သူเท่าที่เราพูดบ่อยๆ เท่านั้นนะคะ ဒီနေ့သူကြည့်ကောင်းတယ်နော်นะคะ ก็คือเรา เราถามให้คนอื่นชมเราก็ได้ เราชมคนอื่นก็ได้ เราชมบุคคลที่สองก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็น challenge วันที่1นะคะ พรุ่งนี้ครูจะมาแชร์อะไรนั้น เรารอติดตามกันนะคะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ในช่อง Youtube ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ကျေးဇူးများတင်ပါတယ် နောက်နေ့ပြန်တွေ့မယ် วันหน้าเราเจอกัน คำว่าနောက်နေ့คือหมายถึงว่าวันหน้าหรือว่าถ้าเราอยากพูดให้มันเจาะจงมากกว่านั้น พรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ တာ့တာ။